สวัสดีครับ อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas ก็คลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวเซต แคปซูล เวลาดิสโทเปียนะครับผม ชื่อมันก็จะยาวหน่อย แคปซูลเวลาดิสโทเปีย โอ้ย ช่างมัน เรียกว่า ก็เรียกชื่อ ตับ เรียกสั้นๆว่าดิสโทเปียแล้วกันนะ ก็ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเสื้อผ้านะครับผม แล้วก็ พาหนะของมันก็คือพาหนะโลกอะไรนะ อะไรแห่งหายนะอะไรสักอย่าง ก็เดี๋ยวไป ดูเสื้อผ้าก่อนเลย อันนี้ เสื้อผ้ามันจะอยู่ล่างๆนะครับผม อยู่เกือบสุดท้ายเลยอะ อ่า นะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือเลเวลหนึ่ง วิ่งเร็วบวกสอง แล้วก็ ว่ายน้ำเร็วบวกสอง แล้วก็อะไรเนี่ย ทนไฟบวกสอง ส่วนเลเวลสามก็จะบวกเจ็ดทั้งสามอย่างเลย ก็ถือว่าดีนะ มาดูเสื้อต่อนะครับผม แล้วผมมีสามเลเวลเลย ก็เลเวลหนึ่งก็บวกสาม เหมือนเดิมครับทั้งสามอย่าง ส่วนเลเวลสองก็บวกเจ็ด ส่วนเลเวลสามก็บวกสิบเอ็ด โอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะครับผม มีสีให้เลือก สีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ต่อไปดูมาดูมาดูกางเกง กางเกงผมมีเลเวลสองกับเลเวลสาม ก็เลเวลสองจะบวกสี่ทั้งสามอย่างเลย วิ่งเร็ว ว่ายน้ำเร็ว แล้วก็ทนไฟ ส่วนเลเวลสามก็บวกเจ็ด อืม ก็นี่นะครับผม ก็คือ เสื้อ เอ้ย หมวกเสื้อ แล้วก็กางเกงของเจ้า ดิสโทเปียนะครับผม ชื่อมันจะยาวไปไหนก็ไม่รู้ กางเกงออกสนามดิสโทเปีย เรียกไปเถอะ ง่ายๆ นะครับผม ก็ต่อไปเดี๋ยวมาดู รถ รถสามล้อ รถสามล้อก็อยู่ในโหมด รถอาวุธหนัก อ่า นี่นะครับผม พาหนะแห่งโลกหลังหายนะ ก็ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่ กิโลเมตร ในการควบคุมเจ้ารถคันนี้ ห้าจุดสามศูนย์ แล้วก็ เกราะ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่าใช้ได้เลย สีสันก็อย่างที่เห็น อ่า สีนี้ก็สวยนะ สีนี้ก็สวย เออ สีเขียวก็สวย แจ่มๆทั้งนั้นแหละ ผมมีสามเลเวลเลย เลเวลหนึ่งก็ ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประสิทธิภาพ หกจุดสามห้า แล้วก็เกราะ แปดพัน นี่แค่ครับผมก็เกราะ แปดพัน แล้วก็ถือว่าดีแล้วนะ อ่า สอง เลเวลสองนี่ก็ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ประสิทธิภาพในการควบคุม หกจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เกราะ เก้าพันสามร้อยสิบห้า นี่เลเวลสามนะครับผม ก็เห็นได้ว่า ดีกว่า เลย ก็เดี๋ยวมาดูกัน เอาสีอะไรดี อืม ผมชอบสีม่วงอ่ะ มันเรืองแสงดี ครับ เดี๋ยวส่งออกไปให้ผู้ชมได้ดูกันดีกว่า อ่า นี่นะครับผม รถโคตรเท่ มีปืน มีปืนเขาเรียกว่าอะไรนะ ปืน แก๊ป ปวดเมืองไปด้วยเลยในตัว รถก็วิ่งเร็วอยู่นะ ปืนก็แรงใช้ได้ โอ้โห ระเบิดอย่างไว มามามาดูกันว่า ยิงกี่นัดระเบิด หกนัดเองอ่ะ เดี๋ยวลอง อันนี้เจ็ดนัด มันก็คงต้องขึ้นกับพาที่เรายิงมันด้วยว่าเกราะมันหนาเท่าไหร่ หรือความอึดของมันเท่าไหร่นะครับผม ว้าว เลยครับ เจ้า รถ เรียกว่ามอเตอร์ไซค์สามล้อดิสโทเปียแล้วกันนะ ชื่อมันยาวเหลือเกินขี้เกียจจำ นี่ดูเขาครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้ เป็นมอเตอร์ไซค์หายากด้วยนะครับผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยคันข้างหน้าผมเนี่ย เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าหายากในเมืองแก๊งสตาร์ ไหนๆก็ นานๆจะเห็นทีแล้ว ก็เดี๋ยว ให้ท่านท่านผู้ชมได้รับได้ดูหน่อย ก็พาหนะอันนี้ก็ ชื่อว่า Hertz Hertz Bat นะครับผม ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่คล้ายบิ๊กไบค์เลย หรือว่าเรียกว่าเรียกว่าบิ๊กไบค์เลยก็ได้ เร็ว อืม อยู่ดีๆก็โผล่มา ผมเล่นมานี่ไม่ค่อยเจอเลย มากลับมารีวิวกันต่อ โทษที <laughs> ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวรีวิว เฮลิคอปเตอร์ดิสโทเปียนะครับผม ก่อนจะไปรีวิวเราก็ต้องทำลายหลักฐาน ระเบิดสองลูกก็กลายเป็นโจ๊กไปเลยเรียบร้อย มา มาดูเฮลิคอปเตอร์กันดีกว่า อ่านะครับผม เฮลิคอปเตอร์ของในในเซตดิสโทเปียนะครับผมก็มี เฮลิคอปเตอร์โลชื่อ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็เลเวลหนึ่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประสิทธิภาพในการควบคุม สามจุดหนึ่ง แล้วก็เกราะ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ถือโอเค แล้วก็มีสีสันให้เลือกเยอะแยะ ส่วนเลเวลสองก็ความเร็วหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เกราะ สาม เอ้ยไม่ใช่เกราะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ประสิทธิภาพในการควบคุม แล้วก็เกราะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้ ผมสามนะ ก็ราคา ราคาส่งออกไปขับเล่นก็ หกแสนหกพัน ก็ถือว่าแพงโคตร ก็ เพื่อ เพื่อคนที่ดูคลิปผมครับ ก็เดี๋ยวผมส่งออกไปให้ ดูว่ามันดีขนาดไหน ต้องหกแสนน่ะ รู้สึกเสียตังค์ มันไป drop ไกลจังวะ ก็เจ้าฮอ เจ้าฮอรูสเตอร์สแคปนี้ก็มีแค่ปืนบอมนะครับผม ไม่มีปืนอย่างอื่นเลย มีแค่ปืนบอม ถ้าไม่ติด ปืนร้อนนะ ยิงมันเลยพูดจริงๆ ถือว่าบินเร็วนะครับผม ต้องไปไฟกับทหาร ทหารเขาก็ยิงโคตรแม่นเลย โอ้ย พอพอ เดี๋ยวฮอพังก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ขับยิง เล่น ก่อนนะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดของเซต ดิสดิโทเปีย ใช่ไหม ชื่อมันดิโทเปีย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดถูกใจคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามหรือ subscribe ด้วยนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนมี อาการแหลก มีอาการแหลกหรือภาพกระตุกเสียงผมบั๊กอะไรก็ต้องอภัยเป็นอย่างสูงเลย ก็ขอบคุณตามรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูให้แน่ใจก่อนว่ามันมีแค่นี้ โอเคครับผมก็มีอยู่แค่นี้เองมีแค่เสื้อแล้วก็ สามล้อแล้วก็ฮอแคปซูลดิสโทเปีย ก็ ไม่ใช่ฮอแคปซูลดิฮอโรสเตอร์สแคปเออ ก็ต้องมีพูดผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วย ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย